สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับดิฉันหวานใจและคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ในรายการ Football Together 247 นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องร้อนๆเลยค่ะ ตลาดนักเตะช่วงนี้เนี่ย โอ้โห มีข่าวเยอะมาก ทั้งดีลที่ confirm แล้วข่าวลือต่างๆ สถานการณ์นักเตะในลีกใหญ่ ๆ เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ กลั่นเอาเฉพาะประเด็นที่แบบน่าสนใจจริง ๆ
ครับ สวัสดีครับคุณหวานใจ ช่วงนี้ข้อมูลนี่หลั่งไหลมาเยอะจริง ๆ มีตั้งแต่เรื่องฟอร์มส่วนตัวนักเตะที่แบบโหสุดยอดมากๆ ไปจนถึงดีลที่ปิดไปแล้ว หรือที่กำลังลือกันหนักๆ แล้วก็มีเรื่องสัญญาผู้เล่น หรือแม้แต่ทีมงานโค้ชก็มีข่าวย้ายทีมด้วยนะครับ น่าติดตามมากๆครับช่วงนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่าค่ะ ผลงานร้อนแรงมาก ๆ นูโน่ เมนเดส ของ แป เอส เช ฤดูกาลที่ผ่านมานี่คือสุดยอดจริง ๆ นะคะ กวาดไป แปด รางวัล
โอ้โหแปดรางวัลเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้ง เอ็ม วี พี Nations League รอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกลีกเอิงหนึ่ง คือเยอะมากจริง ๆ ผลงานระดับนี้เนี่ย มันส่งผลต่อมุมมองหรือว่ามูลค่าตัวนักเตะยังไงบ้างคะ
โอ้แน่นอนครับ การได้รางวัลส่วนตัวเยอะขนาดนี้ โดยเฉพาะรางวัลใหญ่ ๆ อย่าง เอ็ม วี พี ในเกมสำคัญ หรือการเป็นแชมป์รายการใหญ่ ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การบอกว่าเขาเก่งนะ
อืม
แต่มันสะท้อนเรื่องความเป็นผู้นำด้วย ความสามารถในการเล่นภายใต้ความกดดันสูง ๆ เนี่ยสำคัญมาก สิ่งเหล่านี้มันส่งผลโดยตรงเลยครับ ทั้งเรื่องการประเมินมูลค่าทางการตลาด แล้วก็บทบาทในทีมทั้งสโมสรทั้งทีมชาติในอนาคตด้วยครับ น่าจะถูกจับตามองมากขึ้นเยอะเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ จากเรื่องผลงานส่วนตัวมาดูการขยับตัวในตลาดจริง ๆ กันบ้างดีกว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เขาเคลื่อนไหวเร็วมากเลยนะคะ เห็นว่าปิดดิวรายาน ait nouri จากวูฟส์ไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน
ค่าตัวเริ่มต้นนี่ สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์แล้วก็มีบวก add-on ได้ถึง สามสิบหก ล้านปอนด์เลย สัญญาตั้ง ห้า ปีแน่
ครับผม
แถมลงเล่นสโมสรโลกได้ทันทีด้วยนะคะ อันนี้น่าสนใจ
อ่า ใช่ใช่ อันนี้สำคัญเลย เพราะมีเรื่อง deadline ลงทะเบียนอยู่ด้วย
แล้วก็ยังมีอีกคน รายาน cherki จากลียง อันนี้ก็เหมือนจะใกล้มากๆแล้ว
ครับ แชร์กีนี้ก็เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามาสักพักแล้วนะ
ค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโร รอตรวจร่างกายอย่างเดียวเลย
อือหือ
ทำไมซิตี้ถึงเร่งปิด สอง ดีลนี้พร้อมๆ กันเลยล่ะคะ มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
เอ่อ ถ้ามองในมุมของซิตี้เนี่ยนะ การเสริมทัพของเขามันมักจะเป็นแบบนี้เลยครับ คือมองไปที่การเพิ่มมิติให้ทีม แล้วก็การแข่งขันภายในทีมด้วยให้มันสูงขึ้น การได้ ait nouri ที่เป็นวิงแบ็กสไตล์บุก กับแชร์กีที่เป็นตัวรุกที่แบบสร้างสรรค์เกมได้ดีมากๆ มันก็น่าจะตอบโจทย์แท็กติกของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เขาต้องการความยืดหยุ่นมากๆในทีม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วนเรื่องการเร่งปิดดีลเนี่ยก็อย่างที่คุณหวานใจบอกตะกี้เลยครับ น่าจะเกี่ยวกับ deadline สโมสรโลกจริง ๆ นั่นแหละอ้อแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งของ ait nouri ที่น่าสนใจคือ เงื่อนไขขายต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทีมเก่าเขาอองเชจะได้ด้วยนะ
โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้มันทำให้วูฟเองก็ต้องพยายามขายให้ได้ราคาดีที่สุดเหมือนกัน เพื่อให้ตัวเองได้ส่วนแบ่งที่คุ้มค่า
เข้าใจเลยค่ะ มันซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ยเรื่องเงื่อนไข
ครับผม แล้วก็ไม่ใช่แค่ซิตี้ทีมเดียวนะครับที่ขยับตัวเร็ว อาร์เซนอลเองก็เพิ่งมีข่าวยืนยันจากเดวิดออนสตีนว่าปิดดีลมาร์ตินซูบิเมนดี้เรียบร้อยแล้ว
อ้าว จริงเหรอคะ ซูบิเมนดี้นี่มีข่าวกับหลายที่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ สุดท้ายเป็นอาร์เซนอลที่ได้ไป เห็นว่าจะเข้าร่วมช่วงปรีซีซั่นเลยด้วย
โห ตลาดรอบนี้ทีมใหญ่ ๆ นี่เสริมทัพกันน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ พูดถึงเรื่องเสริมทัพก็ต้องพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ ข่าวลือที่แบบว่าฮือฮาที่สุดตอนนี้เลย ก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลกับฟลอเรียน เวิร์ตซ์
อ๋อ เวิร์ตซ์ดาวรุ่งของลิเวอร์คูเซนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คนนี้แหละค่ะ คือเลเวอร์คูเซนเขาตั้งราคาไว้สูงมากๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร
โห หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน
ใช่ค่ะ คิดเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ล้านปอนด์
อืม
คือลิเวอร์พูลก็บอกว่ายังไม่พร้อมจ่ายราคานี้นะ แต่ว่าการเจรจามันยังดำเนินอยู่
ครับครับ
ราคาระดับนี้สำหรับดาวรุ่งคนหนึ่งเนี่ย มันมันสมเหตุสมผลไหมคะในตลาดตอนนี้ มันดูสูงมากๆเลย
เออ คำถามนี้น่าสนใจมากครับ คือราคานี้มันสะท้อนภาวะเงินเฟ้อในตลาดนักเตะได้ชัดเจนเลย สโมสรที่ขายเนี่ย เขาก็รู้ว่านักเตะตัวเองมีคุณภาพ มีศักยภาพสูง แล้วก็มีทีมใหญ่ ๆ สนใจ เขาก็ต้องตั้งราคาสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นเรื่องปกติครับ
เหมือนตั้งไว้เผื่อต่อรองด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ก็ส่วนหนึ่งครับ แล้วมันก็เป็นการวัดใจสโมสรที่อยากได้ด้วย ว่าพร้อมจะทุ่มเพื่ออนาคตของทีมแค่ไหน แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณว่า เออ นักเตะคนนี้ไม่ได้ปล่อยง่ายๆนะ การเจรจามันก็คงต้องดูกันยาวๆครับ ว่าจะหาจุดที่ลงตัวกันได้ไหม หรือลิเวอร์พูลอาจจะต้องมองหาทางเลือกอื่น
อืม นั่นสิคะ แฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงลุ้นกันน่าดูเลย นอกจากเวิร์ตซ์แล้วอีกดีลที่น่าสนใจมากๆก็คือแจ็คกรีลิช
ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป หวานใจมีคำถามสนุกๆ มาถามเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เล่นกันดูนะคะ สมมุติว่าให้คุณเป็นโค้ชทีมฟุตบอล ในเกมสุดท้ายของฤดูกาลเหลือการเปลี่ยนตัวได้หนึ่งคน คุณจะส่ง คุณยายที่เดินห้างทุกวัน หรือหนูน้อยห้าขวบที่วิ่งเร็วเท่าจรวดลงสนามดีคะ คิดเห็นอย่างไร ส่งใครลงดี พิมพ์บอกน้ำหวานในคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอเหตุผลนิดนึงด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ ก่อนไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป ต้องขอขอบคุณงามๆ Gizmo Thailand ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะ กิสโมมีมากกว่า สิบสาม สาขาในพรีเมียมช็อปชั้นนำทั่วกรุงเทพ หรือใน เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง ฟิล์มกันรอย แบตสำรอง ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบ สามารถสแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ มีบริการจัดส่งให้ฟรี เมื่อซื้อสินค้าครบตามเกณฑ์ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ กิสโมอุปกรณ์เสริมดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านกันนะจ๊ะ
อ๋อ กรีลิชของซิตี้
ใช่ค่ะ มีข่าวว่าอาจจะย้ายออกจากแมนซิตี้แล้วนิวคาสเซิลก็สนใจมาก
ครับได้ยินเหมือนกัน
ๆ รูปแบบคือยืมตัวก่อนแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดที่ แปดสิบ ล้านยูโร
อืม รูปแบบนี้น่าสนใจนะ ลดความเสี่ยงให้นิวคาสเซิลได้เยอะ
แต่ก็มีข่าวว่าเป๊ปกับบอร์ดบริหารซิตี้จริง ๆ ก็ยังชอบกรีลิชอยู่นะคะ
ครับผม แต่จังหวะมันอาจจะเอ่อเหมาะสมให้ย้ายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วการที่นิวคาสเซิลได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกนี่มีผลเยอะไหมคะ
มีผลมาก ๆ ครับ การได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย มันเป็นปัจจัยดึงดูดอันดับต้น ๆ เลยสำหรับนักเตะระดับท็อป ประกอบกับฤดูกาลที่ผ่านมาของกรีลิชเองเนี่ย ก็อาจจะอืมไม่ได้ลงเล่นสม่ำเสมอหรือมีบทบาทเยอะเท่าที่เขาคาดหวังไว้
ใช่ครับ เหมือนจะเจ็บบ่อยด้วย
ครับผม การย้ายไปนิวคาสเซิลที่กำลังสร้างทีมมีความทะเยอทะยานสูง อาจจะเป็นโอกาสให้เขาได้กลับมาเป็นตัวหลักสำคัญอีกครั้ง เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศด้วย แล้วก็อย่างที่บอกข้อเสนอยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดมันก็win-win กับนิวคาสเซิลเหมือนกัน
น่าติดตามมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้
ขยับมาที่อีกทีมในแมนเชสเตอร์บ้าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังคนหนึ่งชื่ออูมาโซเลของอูดิเนเซ่
อ๋อ โซเล่เซนเตอร์แบ็กร่างสูง ใช่ครับ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่าตัวนี้ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์บวกๆ แต่ว่าคู่แข่งเยอะมากเลย
ครับ ได้ยินว่ามีทั้งยูเวนตุส เวสต์แฮม อินเตอร์มิลาน นาโปลีสนใจหมดเลย
แล้วจุดเด่นของเขาคืออะไรเหรอคะ ทำไมหลายทีมถึงสนใจ แล้วแมนยูถึงมองคนนี้เป็นพิเศษ
คือแมนยูเนี่ยต้องการเสริมแนวรับอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับในตลาดรอบนี้ ส่วนโซเล่เนี่ยคุณสมบัติเขาน่าสนใจหลายอย่างเลย อย่างแรกคือส่วนสูง หก ฟุต สี่ นิ้ว สูงมาก
โอ้โห สูงจริง
ครับ แล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรับด้วย ไม่ใช่แค่เซนเตอร์แบ็กอย่างเดียว แล้วก็มีรายงานว่าเขามีบุคลิกความเป็นผู้นำสูง พูดได้หลายภาษาด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีในการปรับตัว
ๆ อืมอืม
ซึ่งเอ่อคุณสมบัติพวกนี้แหละครับที่แมนยูอาจจะกำลังมองหาอยู่พอดี แต่การมีคู่แข่งเยอะแบบเนี้ยก็ยิ่งทำให้ต้องเร่งตัดสินใจเร็วขึ้น โดยเฉพาะเห็นว่ามีdeadline ตลาดรอบแรกอะไรสักอย่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนจะมีเรื่องนั้นอยู่ด้วยค่ะ
ครับ ก็ต้องรอดูว่าแมนยูจะเอาจริงแค่ไหน แล้วจะสู้กับทีมอื่นได้หรือเปล่า
ค่ะ นอกจากเรื่องซื้อซื้อขายขายที่เราคุยกันมาเยอะแล้วเนี่ย อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ สถานการณ์สัญญาของนักเตะ มีคนหนึ่งที่น่าสนใจคือโธมัส ปาร์เต้ของอาร์เซนอล
อ๋อ ปาเต้กองกลางตัวเก่า
ใช่ค่ะ คือเขาเหลือสัญญากับอาร์เซนอลอีกแค่ประมาณ ยี่สิบ วันเองค่ะ
โห สั้นมาก
ใช่ค่ะ แล้วล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทำนองว่าเอออยากมีความสุขกับการลงเล่นฟุตบอล แล้วก็เน้นเรื่องความสมดุลระหว่างความทะเยอทะยานในอาชีพ ครอบครัว แล้วก็ความมั่นคง
อืม
คำพูดแบบนี้เนี่ยเราพอจะตีความได้ว่ายังไงบ้างคะ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ครับ เป็นการให้สัมภาษณ์ที่ค่อนข้างระมัดระวังคำพูดมาก ๆ เลยนะครับ มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขากำลังพิจารณาทางเลือกต่างๆ อย่างรอบคอบ คือเขาให้น้ำหนักกับหลาย ๆ ปัจจัย ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลหรือเรื่องเงินอย่างเดียว
ค่ะ
แต่รวมไปถึงเรื่องความสุขส่วนตัว เรื่องครอบครัวด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ มันก็เปิดกว้างครับ อาจจะเจรจาสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลต่อ หรืออาจจะกำลังมองหาความท้าทายใหม่ ๆ ที่อื่น แต่สุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจมันก็ขึ้นอยู่กับหลายฝ่ายมาก ๆ ทั้งสโมสรอาร์เซนอลเอง เอเจนต์ส่วนตัว และก็ตัวของปาเต้เองด้วยครับ
อืม ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง อีกคนหนึ่งที่สถานการณ์สัญญา หรือจะเรียกว่าความสัมพันธ์กับสโมสรดีนะ น่าสนใจมากคือวิกเตอร์ กิลเกเรส
อ๋อกองหน้าของ Sporting Lisbon ที่ฟอร์มแรงมาก ๆ
ใช่เลยค่ะ คนนี้มีข่าวว่าโกรธสโมสรมากๆเลย
โกรธเรื่องอะไรครับ
โกรธที่สปอร์ติ้งไปขึ้นค่าตัวเขาเป็น หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ทั้งๆที่เหมือนกับว่าเคยมีข้อตกลงกันก่อนหน้านี้ที่ราคาต่ำกว่านั้น
เอาเหรอครับ มีการตกลงกันก่อนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เหมือนจะตกลงกันไว้ที่ ห้าสิบ ล้าน บวก add-on อีกประมาณ แปดจุดสี่ ล้านปอนด์อะไรทำนองนั้น
อืม
แล้วพอสโมสรไปขึ้นราคาเขาก็เลยไม่พอใจมาก ถึงขั้นแบบลบชื่อสโมสรสปอร์ติ้งออกจากประวัติในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
โอ้โห แสดงออกชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แบบนี้มันจะส่งผลเสียต่อการย้ายทีมของเขาหรือความสัมพันธ์กับสโมสรไหมคะ
ส่งผลแน่นอนครับ การแสดงความไม่พอใจออกมาโจ่งแจ้งขนาดนี้เนี่ย มันสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับสโมสรเลย มันอาจจะทำให้การเจรจากับสโมสรอื่นที่สนใจเนี่ยซับซ้อนมากขึ้นไปอีก เพราะทีมที่อยากได้ก็อาจจะใช้ประเด็นนี้มาต่อรอง หรือสโมสรเองก็อาจจะเสียอำนาจต่อรองไป
อืม
แล้วมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อบรรยากาศภายในทีมสปอร์ติ้งเองด้วยนะครับ ถ้าสถานการณ์มันยืดเยื้อ เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆครับ ต้องดูว่าทั้งสโมสรและตัวนักเตะจะจัดการกับความขัดแย้งนี้ยังไงต่อไป
น่าคิดนะคะ เรื่องอำนาจต่อรองของนักเตะสมัยนี้ เอาละค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ อาจจะดูเป็นเรื่องนอกสนามนิดนึง แต่ก็น่าสนใจมากๆ คือการย้ายทีมของสตาฟโค้ชค่ะ มีข่าวของเป๊ป ลินเดอร์ส ผู้ช่วยของเจอร์เกนคล็อปที่ลิเวอร์พูล
ครับครับ เห็นข่าวว่าย้ายไปแมนซิตี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไปเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ซิตี้ แต่เบื้องหลังมันน่าสนใจกว่านั้นอีกค่ะ มีรายงานว่าก่อนที่ลินเดอร์จะตกลงกับซิตี้เนี่ย เป๊ป กวาร์ดิโอลาโทรศัพท์ไปคุยกับเจอร์เกนคล็อปก่อนด้วยนะคะ
โห จริงเหรอครับ มีการโทรคุยกันก่อนเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการให้เกียรติ แล้วก็พูดคุยกันเรื่องความสามารถของลินเดเซอร์ ซึ่งคล็อปก็ชื่นชมมาก
อืม
ๆ แล้วพอลินเดเซอร์ตกลงกับซิตี้แล้วเนี่ย เขาก็โทรไปแจ้งทั้งคล็อปแล้วก็ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลด้วยตัวเองเลย
อ๋อครับครับ ซึ่งเขาก็รู้จักกันมานานแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เห็นว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากกว่า สิบ ปีแล้ว
การให้ความสำคัญกับทีมงานโค้ช การพูดคุยกันแบบนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างครับเกี่ยวกับวงการฟุตบอลสมัยนี้
มันบอกได้ชัดเจนเลยครับ ว่าทีมงานเบื้องหลังหรือสตาฟโค้ชเนี่ยมีความสำคัญไม่แพ้ตัวนักเตะเลยนะคะ ในฟุตบอลยุคปัจจุบัน ความต่อเนื่องในการทำงาน ปรัชญาที่สอดคล้องกัน ความเข้าใจกันในทีมงาน มันเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ต่อความสำเร็จของสโมสรค่ะ
การที่เป๊ปให้เกียรติโทรหาคล็อปก่อน หรือการที่ลินเดอร์สโทรแจ้งทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย มันก็สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพ แล้วก็เอ่อเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดีในวงการฟุตบอลด้วย ซึ่งมันก็ช่วยให้การเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันราบรื่นขึ้นได้ครับ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจมากครับ
ใช่เลยค่ะ น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้คุยกันหลายประเด็นมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งดีลใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นแล้วอย่างของซิตี้หรืออาร์เซนอลข่าวลือค่าตัวมหาศาลของดาวรุ่งอย่าง ฟลอเรียน เวิร์ตซ์ ประเด็นเรื่องสัญญาที่น่าติดตามของปาเต้ หรือสถานการณ์ของเกียวโกริเยส แล้วก็ปิดท้ายด้วยการย้ายทีมของสตาฟโค้ชที่น่าสนใจมาก
ครับ ครบถ้วนเลยครับวันนี้
ๆ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อนะคะจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ คือในยุคที่ค่าตัวนักเตะมันพุ่งสูงปรี๊ดแบบนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่าอำนาจต่อรองของนักเตะมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นในกรณีของเกียวโกริเยส ที่กล้าแสดงออกชัดเจน หรือท่าทีที่ระมัดระวังของปาเต้
ครับคำถามที่น่าคิดก็คือเอ่อพลวัตหรือความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นเอเย่นต์แล้วก็สโมสรเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนในอนาคตครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเจรจาสัญญา แล้วก็เรื่องความภักดีต่อสโมสรในระยะยาว มันจะเป็นยังไงต่อไป
โห เป็นคำถามที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจจริง ๆ เอาละค่ะ แต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็ก ๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ได้ข่าวว่าทางสวัสดีเลสเตอร์ได้ทำกิจกรรม ให้เด็กที่สนใจจะมาฝึกซ้อมในช่วงปิดภาคเรียน ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม กับทาง Fox Academy ที่สนามแห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณกรณ์พอจะมีรายละเอียดคร่าวๆ ให้น้องๆ หรือผู้ปกครองที่สนใจ อยากให้ลูกๆ หลานๆ มาฝึกซ้อมฟุตบอลกันในเมืองเลสเตอร์ตรงนี้ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ พอดีทาง Fox Academy เขาจัด Fox สองพันยี่สิบห้า Summer Camps ช่วงอายุ สิบสองถึงสิบห้า ขวบ จัดในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม เขาเปิดสอนและฝึกซ้อมอาทิตย์ละ สี่ วัน วันจันทร์ถึงวันพฤหัส เก้า โมงเช้าถึงบ่าย สาม โมงครึ่งจำนวน สาม อาทิตย์หรือ สาม รอบนั่นเอง ท่านใดสนใจอยากให้ลูกมาเรียนฟุตบอล หรือฝึกซ้อมฟุตบอลที่เมืองเลสเตอร์ กับทาง Fox Academy ผมยินดีเป็น host ช่วยดูแลลูกๆหลานๆที่สนใจมา ผมก็จะจัดการติดต่อประสานงาน ดูแลเรื่องที่พัก เรื่องอาหาร รับส่งน้องๆไปเตะบอลกัน พอดีน้องๆที่จะมาซ้อม จะอยู่ในช่วงอายุเดียวกันกับลูกชายผมทั้ง สาม คนเลย ก็น่าจะเป็นเพื่อนเตะบอลกันได้ด้วย ก็น่าจะได้ทั้งเพื่อน ทั้งฝึกภาษาซึ่งกันและกันไปในตัวครับ หรือผู้ปกครองท่านใดจะถือโอกาสมาเที่ยวที่อังกฤษ ก็สามารถมาส่งลูกเข้าแคมป์แล้วเดินทางไปเที่ยวกันต่อ แล้วจะกลับมารับลูกก็เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ ยังไงรายละเอียดต่างๆ ผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ยังไงลองกดลิงก์ดู หรือสนใจตรงไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่อีเมลนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together สองสี่เจ็ด นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, twenty-four seven. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.